ต้องบอกว่าออกมาเปิดใจครั้งแรกสำหรับ "เดย์ ไทเทเนียม" หลังกด unfollow IG เพื่อนสนิท "เวย์ ไทเทเนียม" หลังดราม่าข่าวยืมเงินของนานาไรบีนาโดยหลายคนคาดเดาว่าครอบครัวของเดย์น่าจะตกเป็นผู้เสียหายครั้งนี้ด้วย ล่าสุดทางด้าน "เดย์ ไทเทเนียม" ได้ออกมาเปิดใจถึงเพื่อนคนหนึ่งที่ชาวเน็ตโยงไปที่ "เวย์ ไทเทเนียม" โดยเปิดเผยว่า
จริงๆกับความจริงเท่านั้นนะที่จะทำให้ คุณน่ะเป็นอิสระ
อืม
แต่ถ้าความจริงนั้นไม่เปิดเผย มันก็จะอยู่ตรงนั้น แล้วคุณก็จะ trap อยู่ตรงนั้น มันจะไม่ไปไหน มันจะกัดกินคุณไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าคุณจะยิ้มได้ในความโสโครก
อืม
มันก็ยังจะอยู่ ในใจของคุณไปตลอด Just open แล้วก็ พูดความจริง แล้วก็ open your heart ดอกไม้จันทร์จากดวงใจเผาไปกับเปลวไฟไปถึงเพื่อนที่อยู่ไกลไปไปแล้วยังอยู่ใกล้มีแต่ความรู้สึกดีๆที่อยู่ข้างในจำได้ไหมเราเคยสนุกสนานปาร์ตี้ยังเช้าไม่เคยต้องแคร์ใครเมายับตั้งเหวันแค่นั้นไม่เป็นไรเราเก็บฝันจะก้าวไปไปถึงดาวที่สดใสไปด้วยกันแต่วันนี้ไม่มีกันและกันมันสลดใจภาพนั้นมันฝังลึกสุดใจมีแต่ความห่วงใยผูกพันจนลึกซึ้งจนคิดถึงไม่อยากจะ say goodbye ไม่มีคำพูดใดๆที่จะอธิบายอยากจะให้เวลานั้นหวนกลับมาโอ้ยมันน่าเสียดายอยากจะแชร์ความฝันที่เรานั้นได้ด้วยกันให้เพื่อนรักได้ยินไหมคำพูดของกูจงจำไว้จนเราพบกันใหม่บนฟ้าสวรรค์สุราลัยแต่ในใจก็ยังมีคำถามสบายดีหรือเปล่า
นี่คือความสุขของพี่ทั้งสามคน
เออใช่
ที่พี่ได้ทำอัลบั้มนั้นแล้วพี่แบบ
เห็นแล้วเราลงทุนร่วมด้วยกันแบบว่าโอ้ทุกอย่างเราทำเองขายเอง
อืม
เออ แล้วก็ สนับสนุนกันเอง <laughs> แต่มันมีความสุขไงคือตอนอยาก give you a big hug. I really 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 give you a big big hug
อืม
เป็นกำลังใจให้กับข้าวโพดด้วยนะครับ God bless you. I always pray for you and pray for you all. God has a better plan for us. แล้วก็ Well, I have a Bible verse. Forget the things that happened in the past. Do not keep on thinking about them. Them นะ Again, forget the things that happened in the past. Do not keep on thinking about them. ย้ำนะ THEM them. ให้กำลังใจนะกับโพดแล้วก็เจนนี่ด้วยนะครับ God bless you.
เจนนี่บอกว่า The truth will always protect us, brother.
รู้เรื่อง
พี่รู้เรื่องเมื่อไหร่
รู้เรื่อง ก็ ไม่เลยจำไม่ได้ แต่สิ่งที่เรารู้แต่เรารู้เนี่ย
ก่อนเป็นข่าวไหมหรือหลังเป็นข่าว
เรื่องของคนอื่นก่อน <laughs> เรื่องของตัวเองยังไม่รู้
อ้าวเหรอ จริงเหรอ
เออใช่ใช่
คือพี่รู้แสดงว่าพี่รู้หลังเป็นข่าวอะสิ
อืม ใช่ใช่
เหรอ
อืม
โอ
แล้วยิ่งเรื่องตัวเองนี่ไม่รู้เลยเลย
้
เรื่องตัวเองนี่ไม่รู้เลยเลย
โห
แล้วมันก็เจ็บที่เพราะว่าไม่รู้เลยเลยนี่แหละ
ก็คือแก๊งผู้หญิง
อืม
รู้ก่อนแล้วค่อยมาแก๊งผู้ชาย
ใช่ใช่
อ๋อ
เออ อันนี้ก็ เออ เขาเรียกอะไรนะ มัน
ข้ามได้
ไอการที่ไม่รู้อะไรนี่แหละ มันทำให้ เจ็บนี่แหละไอการที่ไม่รู้เลย
อ๋อ
โดนปิดกั้นการไม่รู้
อ๋อ
อ้าย
แหละแบบ ให้กำลังใจกันเอง
อืม
กับหลายๆคน ก็ต้องสู้ก็ต้องมัน
อืม
อะไรที่มันจะต้องทำให้ถูกต้องเราก็ต้องทำนะ
อืม แต่ก็ เพื่อครอบครัว
มันก็ลำบากอะค่ะมันก็ ยาก พอสมควร แต่
เขาถามว่าได้รับคำขอโทษบ้างไหมครับ
ได้ไหม
มีค่ะมี
มี มี